สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ นะครับพี่น้อง เมื่อวานอาจจะยังบ่ทันมีคน บางคนบ่ทันได้เห็นนะครับ คลิปเมื่อวาน เดี๋ยวมื้อนี้สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคอกงัวที่ปู่เพิ่นเฮ็ดกับน้าสหาสองคนนะครับ เฮ็ดกันไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ตามของที่มีนะ เพราะว่าของนี่คือพวกไม้ พวกสังกะสี พวกเสาเนี่ย เป็นของเก่านะครับ ก็เลยต้องหาตัวใดใส่ได้ก็เอามาใส่นะครับ นี่เห็นบ่ แบบนี้เนี่ย ของเก่ามาตัดใส่นี่ มาตัดแต่งใส่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ ผูกปูนอนพร้อม เย็นๆ เลย ลมเย็นๆ พี่น้องอยู่นี่ เนี่ยอยากมานอนเล่นอยู่นี่โพด สุดยอดบรรยากาศครับ มาตรฐานครับ กว้างแฮง กว้างใหญ่นะครับ งัวตัวหนึ่งผูกพุ้น ตัวหนึ่งผูกนี่ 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 ตัวหนึ่งผูกพุ้น ตัวหนึ่งผูกพุ้น ควายผูกพุ้น พอ เป้นี่กะเอาดึงขึ้นไว้ข้างบน หลังจากที่เอางัวออกคอกแล้วก็เอาเป้ดึงลงมาผูกนอนเล่น โอ้ย เบิดเท่านั้นครับ หาส้มหาแซวมากินบัดนี้ยามเที่ยง เข้าท่าแฮง เว้าเรื่องส้มแล้วก็อยากกินตำส้มบักหุ่งเด้ ตำกินเองเนี่ยพี่น้องมันจั่งแซ่บ คนอื่นตำก็กินได้อยู่ แต่ว่ามัน เอ๊ะ ทองคำเป็นไรวะ เบิ่งควายทองคำมันนอนครับ มันก็นอนนิ่งคักแท้ ช่วงนี้คือควายนี่เพิ่นสิบ่มักแดดอีหลีเด้พี่น้อง แดดออกส่ำหนึ่งนี่ก็หาฮ่มเข้าเลยเด้ ถ้าส่ำ 9 โมง 10 โมงบ่มีฮ่มให้เข้านี่บ่ มีโอกาสเด้พี่น้อง เพราะว่าควายเพิ่นสู้แดดบ่ได้นะครับ บ่คืองัว งัวนี่อยู่นำแดดเบิดมื้อครับ บ่มีเข้าฮ่ม ตากแดด นอนตากแดดอยู่จั่งซั้นล่ะ หากินตากแดด กองถ่านก็ใกล้แล้วครับพี่น้อง ไปได้ 70 เปอร์เซ็นต์ละ เหลือช่วงสุดท้ายมันกำลังควนอยู่พุ้น ส่วนวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ พระหลวงปู่หมุนนะครับ รุ่นมังกรคู่นะครับ ปีล่าสุดนะครับ พี่น้องกะยังมีให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้บูชา ทักมาสอบถามได้ครับ เม้นเข้ามาในคลิปก็ได้ หรือว่าหาเฟซเจอก็ไปทักเฟซเข้ามาครับ ชายอิสระนะครับ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ ถ้าหาเฟซบ่เจอก็คอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิแชร์ลิงก์เฟซบุ๊กให้นะครับ ก็กดลิงก์เข้ามาเลยครับพี่น้อง นี่ ปู่เพิ่นมาสะไอ้ก้อนดิน ที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆ นะครับ มันบ่แตกง่ายเลยก้อนใหญ่ๆ นี่ มันเป็นดินแก่นครับ ดินแห้ง ดินกันแทนานะ เวลาเขาขุดหน้าดินเขา ไอ้ขุดลอกดินเนี่ย เขาสิขุดกันแท เนี่ย ดินแก่นๆ เป็นก้อนใหญ่ๆ นี่คือดินกันแทครับ บ่แตกง่ายๆ เลยดินพวกนี้ ทักเข้ามาครับพี่น้อง ยังมีให้บูชานะครับ แต่ว่าหลังจากเดือนมีนา หลังจากวันที่ 11 มีนาไปนี่ ราคามันจะอัพนะครับ ราคาจะอัพอีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าพระขึ้นตู้แล้วนะครับ ตอนนี้พระยังไม่ได้ขึ้นตู้นะครับ ตอนนี้พระยังเป็นไอ้ราคาซื้อบัตรอยู่นะครับพี่น้อง ก็สามารถแบ่งให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ราคาที่ถูกนะครับ นี่ เฮามีทางย่างจากคอกงัวมานี่ครับ ทางรถแล่นนะครับ นี่คือด้านหลังบ้านครับ นี่ครับ เอา <laughs> กลับมารอบนี้ อยู่คนละหม่องแล้ว กลับมารอบนี้ หมอนี่ลงมาอยู่ข้างล่าง หมอนั่นอวย ของแท้ ของแท้ แท้เอ้ย อยากเว้านะครับ เป็นแพะที่มักเว้ามักเล่น แต่ว่าเหมือนกันกับบ่ม่วนนะ เฮาเอิ้นก็เลย แต่ว่าตัวพุ่น <laughs> แต่ตัวพุ่นบ่ค่อยปากดอก ปกติเพิ่นก็บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าอยู่แล้วนะ รอครับ รอนายโยมาดูให้นะครับ ว่าเกิดจากอิหยังนะครับ อาจจะมีเชื้อราบ่ หรืออิหยังจั่งใด แบบใดแนวใดนะครับ เฮาก็บ่ทันฮู้นะครับพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจ ดูแลกันไปครับ รักษากันไปนะครับ แพะบ่เคยป่วยก็มาป่วย ก็น่าแปลกใจอยู่นะครับ เพิ่นนะ เขานอนในเฮือนเพิ่นเด้เพิ่น คักขนาด ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว <laughs> โอ้ย สิมาคาบถ้วยยู้ใส่กันจั่งใด บ่อิ่มบ่ แหม มีการคาบถ้วยยู้มาให้พร้อม เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ ทองขาว เธอจะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวนี้เนี่ย คาบถ้วยซุกให้เฮาแหม ถ้าสิบ่ให้ก็สิว่าใจดำโพด เพิ่มให้หน่อยหนึ่งครับ น้องทองขาวได้ยินเสียงแล้วแล่นออกมาเลยเด้จากเฮือนเพิ่นนะ บ้านฮักน้องทองขาวนะครับ ยังสามารถที่จะ บ้านเลขที่นะครับ 324 นะครับ 324 นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอากระดาษไปบังคอก บังแดดให้น้องสองทองก่อนนะครับ ชั่วคราวนะครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ